เอาแล้วก็สวัสดีครับทุกคนพบกับผมแหลกนะครับทุกคนนะ ซึ่งวันนี้พวกเราอยู่กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ใน mod เนโรอีกเช่นเคยแล้วนะครับ mod เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา วันนี้เราก็มาอยู่กับ เอ็น พี ซี ของเรานะครับนัก trade ของเรานี่เองว่าไงพวก วันนี้มีอะไร trade มั่งล่ะ อืมยังเกลือเหมือนเดิมหรือเรียกว่าไร้ประโยชน์ อืม แล้วอูฐเองหายไปไหนวะ ดูแน่ไอ้นี่มันอยู่โคตรนานเลยนะไม่ยอมไปด้วยนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไปไหนเลยนะ มันอยู่นี่นานโคตรเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าปกติ เอ็น พี ซี พวกนี้มันจะหายตลอดเลยนะ แต่ว่าทำไมมันถึงยังอยู่อยู่เลย มันก็ไม่เข้าใจนะโอ้โหเห็นปลา กระสอบปลาไปหมดแล้วนะตอนนี้ แล้วช่าง เอ็น พี ซี ไปด้วยกันนะครับเราปล่อยเขาให้สงบสุขไปด้วยกันนะ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ย มาเปิดตัวอย่างอลังการเลย ซึ่งครั้งที่แล้วของเราเนี่ย เราได้ไปตัดไม้กันใช่ไหมล่ะเรียกว่าผมนี่ไปหาวัสดุอุปกรณ์ ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ ซึ่งผมก็ไปหาไม้มานะเรียกว่าไม้เราเนี่ย เยอะโคตรๆเลยเรียกว่าเยอะมากๆนะ ซึ่ง ผมเนี่ยกะจะเอาไปทำที่ฟาร์มซอมบี้นะเรียกว่าที่ฟาร์ม monster นะ อืมซึ่งใช่ผมจะสร้างไอ้นู่นนะ ซึ่งอันเก่ายังสร้างไม่เสร็จเลยแต่ว่าอันนี้ผมรับประกันแน่ผมต้องสร้างให้เสร็จเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเนื่องจากว่ามอนก็ไม่เยอะขนาดนั้นผมก็เอาชีวิตรอดบนบกได้ดีกว่าบนในน้ำอีกผมไม่ใช่มนุษย์เงือก ซึ่งผมก็จะมาสร้างบนบกดีกว่านะ ก็ อย่างแรกเลยผมจะเคลียร์พื้นดิน อย่างรวดเร็วนะฮะทุกคนนะเราจะไม่เสียเวลาถ้าเราจะทำเลยนะ ก็ผมจะทำให้มันไม่กว้างไม่ไกลเท่าไหร่นะวันนี้เราก็ สิ่งผมจะใช้คือบล็อกไม้นะบล็อกไม้เนี่ย มันคือบล็อกที่ ใช้แล้วคือใช้แล้ว มันคุ้มค่านะคุ้มค่า ค่อนข้างจะคุ้มค่านะเพราะว่าบล็อกไม้เนี่ย มันไม่เหมือนบล็อกอื่นไงมัน craft ได้หลายบล็อกมัน craft ได้แต่บล็อกนี้มัน craft ไม่ได้ มันได้บล็อกเดียวนะ ผมก็ต้องมาใช้บล็อกไม้แทนเพราะว่าถ้าผมใช้บล็อกหินแล้วก็ผมต้องขุดทั้งวันแน่นะกว่าจะได้หลายกองเนี่ย เราไปขุดไม้ยังดีกว่านะหนึ่งกองก็ได้ประมาณห้ากองแล้วอ่ะ เออเนี่ยคุ้ม เอาล่ะผมจะขุดดินนิดหน่อย แล้วก็ถางมันให้หมดไปเลย ก็ผมเห็นชาละวันหมุนด้วย แค่หมุนเฮ้ย what นี่มึงสปอนอะไรวะ นานี่อ่ะ เออ หรือว่าผมจะเก็บคืนว่าไอ้ทรายนี่ เออ มาแบบนี้กันแล้วกันนะ แล้วก็ ส่วนเรื่องการออกแบบเอาไว้ทีหลังนะครับ ผมว่าผมค่อยออกแบบแล้วกัน บล็อกไม้ก็พอที่จะสร้างได้แล้วนะ ผมจะสร้างให้มันแบบสูงประมาณเจ็ดแปดความสูงเหรอ สิบสามแล้วนะ เพราะว่าบล็อกมันสูงยิ่งสูงยิ่ง damage ก็ยิ่งแรงนะฮะ พวกมอนก็น่าจะตายง่ายๆเลยแหละ อืม นี่ก็เหลือไอ้นี่ไม่นิดหน่อยนะ ผมจะว่าจะใช้ไอโดมอนหน่อย ก็ ก็จะสร้างฐานนะ ฐานเราก็จะเป็นอะไรดีนะ อืม ความสูงก็กว้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งคือ อืม อือฮึอือฮึโอเค โอเค ทีนี้ก็เริ่มจากความสูงกันเลย สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ต้องดูนะเอาต้องดูแล้วสินะ ฮึบเชอแหมทีนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวว่าผมจะตกตายเมื่อไหร่ ผมมีสิ่งนี้ บอกเลยว่าผมจะไม่ตายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฮะ ก็ต่อไปเรื่อยอย่างนี้แหละนะ อืมฮึก็ขออย่าให้มันต่อแล้วมันตกแล้วก็พออย่างนี้ ขออย่าต่อแล้วมันตกก็พอนะ เนื่องจากว่าต่อแล้วผมตกนี่เสียเวลาขึ้นมานานมากนะรู้ไหม อู้อ่า มือผมมันรัวนะครับนะ มือโคตรรัวเลย ตกไม่ตายแน่ๆบล็อกแบบนี้ถ้าผมตกตายผมก็จะก็จะโทษตัวเองอย่างหนักนั่นแหละ โคตรเลยว่าตกสามบล็อกตาย ให้เลือดเต็มเนี่ย อืม ยังต้อง